ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะ คำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน และสำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎแห่งกรรมแต่ชาติปางก่อน มีความเชื่อกันว่ามนุษย์ทุกคนที่เกิดมาล้วนมีกรรมติดตัว แต่จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลวงพ่อชื่น หรือพระอธิการชื่น จิตตวันโน เจ้าอาวาสวัดใหม่ประชาราษฎร์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อชื่นมีคำสั่งสอนบรรดาศิษย์ของท่านด้วยคำพูดแบบชาวบ้านชาวบ้าน ฟังแล้วเข้าใจง่าย ท่านเคยเทศน์เรื่องกรรมเก่าให้บรรดาญาติโยมของท่านฟัง ว่าเรื่องของกรรมเก่านั้นมีจริง กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์เราหนีไม่พ้น คนทั่วไปมักชอบพูดกันว่า กรรมตามสนอง ชดใช้เวรกรรม แต่จะมีสักกี่คนที่เชื่ออย่างจริงๆจังๆ ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกเชื่อแต่ปาก พูดตามความเคยชิน ที่พูดเช่นนี้ เพราะสังเกตว่าคนที่พูดเรื่องกรรมดี กรรมชั่ว เขาพูดโดยที่เขาไม่ได้เชื่อว่ามีจริง เพราะถ้าเชื่อว่ากรรมมีจริง ทำไมเขาจึงยังทำกรรมชั่วอยู่อีก คนที่ประพฤติแต่กรรมดีในชาติปางก่อน สิ่งที่ได้รับในชาตินี้คือสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณ เชื้อชาติ วงศ์ตระกูล รวมทั้งมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีชีวิตตั้งอยู่บนความสุขสบาย แต่คนที่สร้างผลกรรมแต่ชาติปางก่อน สิ่งเป็นกรรมย้อนกลับคืนสนองในชาตินี้ คือความทุกข์ยากลำเค็ญ รูปร่างหน้าตาชั่วช้าอัปลักษณ์ มีวงตระกูลที่ต่ำต้อย ดำเนินชีวิตอยู่บนความทุกข์ทรมาน แม้ว่าจะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แต่คนเรามักจะมีความคิดว่าอีกนานกว่าที่กรรมจะตามทัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เวลานี้ดูเหมือนว่าการเดินทางของกรรมมันจะรวดเร็วจนเราคาดไม่ถึง หากสังเกตก็จะพบว่า เวลานี้คนที่สร้างเวรกรรมทำเข็ญกับคนอื่น ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า ชาตินี้ผลกรรมก็ตามทันแล้ว คนร้ายที่ยิงคนตายตอนเช้า ปรากฏว่าตอนสายๆ ตำรวจก็ตามจับตัวมาลงโทษได้แล้ว การติดคุกติดตาราง เหมือนไม่ต่างกับการตกนรกทั้งเป็น บางคนทำใจไม่ได้ที่จะต้องติดคุกติดตาราง ท้ายที่สุดก็ต้องตรอมใจตายในคุกนั่นเอง ประสบการณ์จริงกรรมเก่า แม่ชีฉลองมากทองได้ถือศีลปฏิบัติธรรมมาเป็นเวลานานร่วม สิบห้า ปี ในเรื่องของกรรมเก่า แม่ชีฉลองได้เล่าให้ฟังว่า เป็นเรื่องจริง ซึ่งเคยประสบกับตัวเองมาแล้ว แม้ว่าการเวลาจะเนิ่นนานมากกว่า สี่สิบ ปี แต่เหตุการณ์ทั้งหมดมันยังฝังตรึงอยู่ในความทรงจำ สมัยเมื่อตอนเด็กๆของแม่ชีไม่เคยเหมือนกับเด็กทั่วไป คือชอบเก็บตัวเงียบ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบเล่นกับพวกเพื่อนๆ ฐานะทางครอบครัวจัดว่ามีอันจะกินเลยทีเดียว คุณพ่อที่มีที่นาหลายร้อยไร่ มีข้าทาสบริวารหลายสิบคน ต่อมาคุณพ่อก็ล้มเจ็บ อาการของพ่อหนักมากทีเดียว พ่อเลยทำพินัยกรรมยกที่ดินให้ลูกๆ แม่ชีก็ได้ที่ดินมาพอสมควร เวลานั้นมีน้าชายเข้ามาอยู่ในบ้าน น้าของแม่ชีเป็นคนใจร้าย นิสัยดุดัน แม่ชีกลัวเขามาก ทุกครั้งที่ไม่มีคนอยู่ในบ้าน น้าจะต้องหาเรื่องทุบตีแม่ชีเป็นประจำ เขาอยากจะได้ที่ดินส่วนของแม่ชี แต่แม่ชีไม่ยกให้เขา เขาเลยโกรธมาก เรื่องราวมันยิ่งเลวร้ายมากขึ้น เมื่อน้าชายให้คนมาลอบฆ่าแม่ชี แต่เหมือนมีเสียงพรายกระซิบ เขามาเตือนให้แม่ชีรีบหนีไป อย่ากลับมาที่บ้านอีกเป็นอันขาด พวกพี่ๆของแม่ชีก็ถูกทำร้าย บางคนกลัวตาย ก็เลยต้องยอมยกที่ดินให้เขาไป หลังจากที่หนีออกจากบ้านมาแล้ว แม่ชีก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดี เพราะไม่เคยมาไกลบ้าน เงินก็ไม่มีติดตัวเลย ต้องอาศัยนอนศาลาวัด มันลำบากมากเลยทีเดียว พระท่านสงสารก็เอาข้าวมาให้กิน ประทังชีวิตรอดตายไปวันๆ ตอนนั้นรับจ้างทำงานสารพัด ได้เงินมานิดๆหน่อยๆ ก็เก็บเอาไว้ ในที่สุดก็เข้ากรุงเทพมาทำงานโรงงาน ตอนที่มาทำงานในโรงงาน ความรู้สึกผิดปกติเริ่มเกิดขึ้น เหมือนมีคนมากระซิบข้างหู บอกว่ากำลังจะมีเคราะห์ใหญ่ถึงกับเลือดตกยางออก แม่ชีก็ได้แต่ระวังตัวเรื่อยมา เคยเอาดวงไปให้หลวงพ่อท่านดู หลวงพ่อท่านเห็นดวงของแม่ชี ท่านถึงกับผงะตกใจ แล้วบอกว่า อาตมาดูดวงของแม่ชีไม่ได้หรอก แม่ชีไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนที่มีบารมีแต่ชาติก่อน ย้อนกลับมาเกิด ตอนที่ได้ยินก็ยังไม่เชื่อ คิดว่าหลวงพ่อท่านล้อเล่น แต่ท่านบอกว่าไม่ใช่ล้อเล่น นี่เป็นเรื่องจริง แล้วให้แม่ชีลองฝึกนั่งสมาธิดู แม่ชีบอกว่านั่งสมาธิไม่ได้หรอก เพราะเป็นคนไม่มีสมาธิ หลวงพ่อก็เลยสอนการนั่งสมาธิให้กับแม่ชี แม่ชีนั่งสมาธิในครั้งแรกเพียง ยี่สิบ นาที ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันที สามารถเห็นภาพในอดีต แต่ชาติปางก่อน ตอนนั้นตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าชาติที่แล้ว เราจะมีบุญวาสนาถึงเพียงนั้น พอนั่งไปเรื่อยๆ เราก็เห็นว่าชาติที่แล้วเราทำกรรมอะไรไว้บ้าง เราชอบดุด่าบริวาร ชอบทำร้ายผู้อื่น ชอบทารุณสัตว์ เอามีดมาตัดนิ้วของเป็ดไก่ เห็นเลือดสดๆ ไหลนองพื้น มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆ แม่ชีได้ถามหลวงพ่อว่า ภาพที่เห็นทั้งหมดเป็นภาพลวงตาใช่หรือไม่ หลวงพ่อท่านบอกไม่ใช่ภาพลวงตา เป็นภาพจริง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อชาติที่แล้ว ผลกรรมต่างๆ ที่แม่ชีได้ก่อเอาไว้ มันจะย้อนกลับมาในชาตินี้ ไม่มีทางจะหนีพ้น แม้ว่าจะสร้างกุศลผลบุญสักเท่าใด ก็ไม่อาจจะล้างหนี้กรรมได้เลย จากนั้นแม่ชีก็สมัครเข้าทำงานโรงงาน ตลอดเวลาก็ระวังตัว กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นกับตัวเอง วันหนึ่ง กรรมเก่ามันก็ตามมาทัน แม่ชีกำลังป้อนชิ้นงาน เข้าเครื่องตัด ปรากฏว่านิ้วกลางของแม่ชี ยื่นเข้าเครื่องมากไป คมของใบมีดเลยตัดนิ้วกลางขาดกระเด็น ตอนนั้นมันเจ็บปวดมาก เลือดแดงฉานไหลนองพื้น มันเหมือนภาพตอนที่เราตัดนิ้วเป็ดไก่ไม่มีผิด ในใจคิดว่าเราได้ชดใช้กรรมไปแล้ว เมื่อต้องสูญเสียอวัยวะ คือนิ้วกลางไปแล้ว แม่ชีก็ได้นั่งสมาธิเพื่อที่จะได้ล่วงรู้อนาคต ว่าจะมีผลกรรมใดบังเกิดขึ้นกับตนเองอีก ภาพที่ปรากฏในนิมิตเป็นภาพแม่ชีกำลังใช้เหล็กแหลมทิ่มที่เท้าของทาสคนหนึ่ง มีเลือดสดๆไหลทะลักออกมา ทาสคนนั้นแสดงความเจ็บปวดจนแทบขาดใจ แต่แม่ชีกลับไม่นึกอะไร เห็นความเจ็บปวดของผู้อื่นเป็นเรื่องปกติ ตอนนั้นคิดว่ากรรมเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกในไม่ช้านี้ วันหนึ่งแม่ชีกำลังรื้อกองไม้ ซึ่งไม้กองนั้นสูงมาก ขณะที่กำลังรื้ออยู่นั้น ไม้ท่อนหนึ่งมีตะปูขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมา ไม้ท่อนนั้นตกลงมาที่เท้าของแม่ชี ตะปูได้กระแทกที่หลังเท้าของแม่ชี จนทะลุไปใต้ฝ่าเท้า ตอนนั้นมีความเจ็บปวดมาก แม่ชีเห็นมีชายคนหนึ่งยืนมอง เขาไม่ช่วย แถมยังหัวเราะชอบใจ แม่ชีนึกขึ้นมาได้ว่ามันเหมือนคนที่แม่ชีใช้เหล็กแหลมทิ่มนั่นเอง ไม่น่าเชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรจะคอยติดตาม จองล้าง จองผลาญเราถึงขนาดนี้ ขอฝากเป็นข้อคิดมายังท่านผู้ฟัง เรื่องของกฎแห่งกรรม เป็นเรื่องของกรรมเก่า เป็นเรื่องที่เชื่อกันมานานแล้วว่ามีอยู่จริง และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ การให้ธรรมะเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ